รู้ไว้ไม่โง่กับเซียนรถไถฟอร์ดเก่านอก อี พี สี่สอง นะครับ เอาวันนี้จะคุยเรื่องเกียร์กลางนะครับ เกียร์กลางนะครับ เกียร์กลาง หกพันหก กับเกียร์กลาง หกหกหนึ่งศูนย์ ต่างกันอย่างไรนะครับ ดูจากภายนอกนะครับ อ่า อันนี้คือเกียร์ เกียร์ของ หกพันหก นะครับ รหัสจะเป็นพวก ดี ห้า D อะไรพวกนี้เป็นอะไรเงี้ย จะไม่ใช่ จะไม่ใช่โลโก้ใหญ่ที่เป็น เอฟ เอ เอฟ บี นะครับ ถ้าเป็นซีรีส์หนึ่งศูนย์แล้วจะขึ้นเป็น เอฟ เอ เอฟ บี นะครับ แล้วก็หน้าต่าง หน้าต่างของเกียร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์จะเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วน หกพันหก จะไม่ใช่หน้าต่างเหลี่ยมนะครับ จะเป็นเจาะรูแค่มีแป๊บร้อยเข้าไปนะครับ อ่า ถ้ามี ถ้ามี torque ก็จะมีแป๊บน้ำมันเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับ ไปยิงลูก torque นะครับ ตรงนี้เป็นแป๊บ oil นะครับ อ่า ก็จะมีรูสองรูเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า จุดที่สายไฟของชุด torque จะขึ้นไปนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ที่ไม่มี torque นะครับ ตัวนี้เอา torque ออกไปแล้วนะครับ อ่า นี่คือเกียร์หกพันหกนะครับ เกียร์หกพันหก อ้าว แล้วเกียร์หกหกหนึ่งศูนย์ดูอย่างไรครับ เกียร์หกหนึ่งศูนย์ดูอย่างไรนะครับ เกียร์กลางหนึ่งศูนย์ดูอย่างไรครับ อ่า มาดูครับ เกียร์หกหนึ่งศูนย์ เกียร์กลางดูอย่างไรครับ มาดูนะครับ นี่ครับ เกียร์หกหนึ่งศูนย์นะครับ จะเป็น เอฟ เอ หรือ เอฟ บี นะครับ หน้าต่าง หน้าต่างของเกียร์จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราเรียกเกียร์หน้าต่างนะครับ เกียร์หน้าต่างเหลี่ยมนะครับ ครับ นี่มีแป๊บน้ำมันแสดงว่ามี torque นะครับ อ่า ดูจากภายนอกนะครับ รู้ครับ อ่า มาดูเกียร์ ถ้าเป็นเกียร์เจ็ดพันหกนะครับ เจ็ดหกศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า ลองมาดู นี่เกียร์เจ็ดพันหกนะครับ เจ็ดพันหก อ่า ตัวนี้เป็นโค้ด ดี เจ็ด เอ็น เอ็น แล้วนะครับ โค้ดเกียร์นะครับ อ่า เจ็ดพันหก จะไม่ใช่หน้าต่างเหลี่ยมนะครับ เขาเป็นซีรีส์ศูนย์ศูนย์นะครับ หน้าต่างจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์จะเป็นหน้าต่างเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือเกียร์ของเจ็ดพันหกนะครับ อ่า เกียร์กลางเหมือนกันนะครับ ถามว่าต่างใช้งานต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่างนะครับ ใช้งานไม่ได้ต่างกันแต่ถ้าบางคนเอาเกียร์หกพันหกไปวางในรถหกหกหนึ่งศูนย์มันก็ดูไม่ตรงรุ่นนะครับ ถ้าทำตรงรุ่นมันก็จะดูดีกว่านะครับ อ่า แบบนี้เกียร์กลางหกพันหกนะครับ นี่ครับ เกียร์กลางหกพันหกก็ราคาก็น่าจะเล่นกันราวๆเกือบเกือบแสนนะครับ แล้วแต่ท้องที่นะครับก็เกือบเกือบแสนนะครับเกียร์กลางหกพันหก แต่ถ้าเป็นเกียร์กลางหกหนึ่งศูนย์ที่เป็น เอฟ เอ เอฟ บี ก็แสนขึ้นไปนะครับ ราคาถ้าเป็นเก่านอกสภาพไม่สวยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าสรุปแล้วว่าเกียร์เกียร์กลาง หกพันหกเกียร์กลางหกหนึ่งศูนย์นะครับใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ รูปร่างหน้าตาตรงเสื้อเกียร์จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าบางคันที่เป็นรถเกียร์คอนะครับ อ่ารถเกียร์คอ เกียร์คอนะครับก็ บางท่านนะครับก็จะนิยมเปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนเกียร์ออกนะครับอ่าอย่างนี้มันเป็นเกียร์คอมานะครับ อ่าเกียร์คอพวงมาลัยนะครับ เขาก็จะนิยมเปลี่ยนเกียร์ออกนะครับ ใส่เป็นเกียร์กลางครับ คราวนี้ก็เกียร์หกหกหนึ่งศูนย์มันก็ค่อนข้างหายากนะครับส่วนใหญ่ก็ใส่เกียร์หกพันหกอะไรกันเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะหาเกียร์ได้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ออกใส่เกียร์กลางก็จะคล่องตัวกว่านะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะมากขึ้นไปนะครับเพราะว่าราคาเกียร์ก็ต่างกันประมาณประมาณแสนเลยนะครับตีกันคมๆนะครับ ครับเนี่ยก็จบลงแล้วนะครับกับ อี พี สี่สิบสอง นะครับ นี้คุยเรื่องเกียร์นะครับ อี พี สี่สิบสาม นะครับจะให้คุยเรื่องอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะครับ